คุณผู้ชมค่ะเราไปดูสองหนุ่มฮอตกันบ้างค่ะ คู่นี้แหมพอพูดถึงชื่อนะต้องบอกว่าเหมือนอ่านข่าวเขาทุกวันเพราะว่าขยันออกงานกันจริง ๆ เลย ช่วงนี้ฮอตประหลอดแตกมากสำหรับซีและก็นุนิวนะคะ ล่าสุดออกมาเปิดเผยเนี่ยชื่อด้อมของเขาทั้งคู่ด้วยนะคะ มีชื่อว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวไปอัปเดตจากทั้งคู่กันค่ะ
ซนซนคือชื่อด้อมของซี-นุนิวเองเพิ่งประกาศไปเมื่อวานแล้วก็เราก็ทำคลิปท่าเต้นน่ารักน่ารักแล้วก็ว่าน้องเป็นทาสแมว เราเป็นทาสหมาอย่างเงี้ยแล้วก็ให้พี่ออฟได้ช่วยคิดเพลง แล้วก็เรารู้สึกเราอยากทำอะไรพิเศษที่ไม่ได้แค่ประกาศว่าเออชื่อด้อมนี้นะอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบก็สามารถเต้นแล้วก็มาแท็กหากันได้นะครับ
ก็เพราะว่า <laughs> ผมกับเฮียชอบซนครับ แล้วก็ทุกๆคนแฟนคลับในแฟนคลับของพวกเราก็ชอบซนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอามารวมกันครับก็เป็นซนซนก็หมายถึงว่ามีผมกับเฮียที่ซนแล้วก็มีทุกๆคนด้วยครับก็อยู่ด้วยกัน
ใช่
แล้วก็แต่ถ้ามองเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น
ใช่
ZON ZON ครับก็คือ
ใช่ครับ
C Only Nu New หรือว่า
อ่ะพูดเองนะ <laughs> อันนี้เราพูดเอง ตรงนั้นต้องแบบขอบคุณแฟนคลับมากๆเนาะที่แบบคอย support พวกเรานะครับผมจริงๆเรารู้สึกดีใจมากๆ เห็น feedback หลายๆอย่างมากก็ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเล่นเทรนให้กำลังใจเรา แล้วก็ทำให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
ดีใจมากๆเลยที่มาถึง 1 ล้าน 1M แล้วครับ ก็วันนั้นก็มีทุกๆคนมีแฟนคลับมาเล่นเทรนให้เยอะมากๆเลยครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณเฮียด้วย ขอบคุณ
เนี่ยด้วยเหรอ
พี่ออฟขอบคุณพี่ๆทุกคนดูมันดี แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนนี่ซีรีส์นิ่งเฮียที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้ครับ ก็เติบโตมาจากเพราะทุกๆคนเลย
น่ารักนะคะ
ซนซน
ซนซนนะคะ ชื่อด้อมของเขาซนซนแต่ว่าดิฉันว่าความหมายน่าจะเป็นอันนี้
อะไร
See only หนูนิวเขาบอกอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ก็เป็นซนซนนะคะอ่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วก็มีการขอบคุณด้วยนะคะ ก็คนเนี่ยมาเล่นเทรนด์ให้ตลอดเลยนะคะ ตอนนี้
ค่ะ
1 ล้านแล้วนะ คะคุณอ่ะยังไงก็ต้องไปติดตามเนี่ยผลงานของเขากันต่อไปด้วยนะคะสำหรับ 2 หนุ่มนี้ซี-นุนิวค่ะ